ประวัติไดโนเสาร์เมกาโลซอรัส เมกาโลซอรัสเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อเทอโรพอดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างยิ่ง เพราะมันคือไดโนเสาร์ชนิดแรกที่ได้รับการบรรยายและตั้งชื่อทางวิทยาศาสตร์อย่างเป็นทางการ ทำให้มันเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นยุคแห่งการค้นพบไดโนเสาร์ เมกาโลซอรัสมีชีวิตอยู่ในช่วงกลางยุคจูราสสิก ประมาณ 166 ล้านปีก่อน ซากดึกดำบรรพ์ของมันถูกพบในประเทศอังกฤษเป็นส่วนใหญ่ การค้นพบและชื่อ ศตวรรษที่ 17 ถึง 18 มีการค้นพบกระดูกปริศนาในอังกฤษ ซึ่งภายหลังทราบว่าเป็นชิ้นส่วนของเมกาโลซอรัส แต่ในยุคนั้นยังไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไร บางคนคิดว่าเป็นกระดูกของมนุษย์ยักษ์หรือช้างศึก ปี 1819 วิลเลียม บัคแลนด์ ศาสตราจารย์ด้านธรณีวิทยาจากมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด ได้รับชิ้นส่วนกระดูกฟอสซิลที่พบในเหมืองหินปูนที่เมืองสโตนฟิลด์ มณฑลออกซ์ฟอร์ดเชียร์ ประเทศอังกฤษ และเริ่มทำการศึกษาอย่างละเอียด ปี 1824 บัคแลนด์ได้บรรยายถึงสัตว์ชนิดนี้อย่างเป็นทางการ และตั้งชื่อสกุลว่าเมกาโลซอรัส ซึ่งมาจากภาษากรีก เมกัส แปลว่าใหญ่ และซารอส แปลว่ากิ้งก่า รวมกันเป็นกิ้งก่าตัวใหญ่ ในเวลานั้นคำว่าไดโนเสาร์ยังไม่มีอยู่ด้วยซ้ำ ปี 1827 สปีชีส์ของมันถูกตั้งชื่อว่าเมกาโลซอรัสบัคแลนดีเพื่อเป็นเกียรติแก่บัคแลนด์ การค้นพบและการบรรยายเมกาโลซอรัส ถือเป็นการเปิดประตูสู่โลกของบรรพชีววิทยา และสร้างความตื่นเต้นให้กับวงการวิทยาศาสตร์ยุคนั้นอย่างมาก ลักษณะเด่น ขนาด เมกาโลซอรัสเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ในยุคของมัน มีความยาวประมาณ 6-9 เมตร หรือ 20-30 ฟุต และหนักประมาณ 700 กิโลกรัม ถึง 1.5 ตัน โครงสร้าง เป็นไดโนเสาร์สองขาที่แข็งแรง มีหัวขนาดใหญ่ พร้อมขากรรไกรทรงพลัง และฟันที่แหลมคม คล้ายใบมีดและมีรอยหยัก เหมาะสำหรับการฉีกเนื้อ เหงือกของมันสามารถสร้างฟันขึ้นมาใหม่เพื่อทดแทนฟันที่หัก หรือสึกได้เช่นเดียวกับฉลาม แขน แขนหน้าสั้นแต่แข็งแรงและมีกรงเล็บแหลมคม ถิ่นที่อยู่ อาศัยอยู่ในยุโรป ซึ่งในยุคนั้นเป็นกลุ่มเกาะที่ปกคลุมด้วยป่าเขตร้อน อาหาร เป็นสัตว์กินเนื้อ ล่าไดโนเสาร์กินพืชอื่น ๆ ในระบบนิเวศของมัน และอาจกินซากสัตว์ด้วย ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ แม้ว่าปัจจุบันจะมีการค้นพบไดโนเสาร์กิน